ก็ เจอผมอีกแล้วนะครับ ช่างบอยร้อยวิ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีภูธรสองนะครับ มาแจ้งความครับผม พอดีว่าลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราไม่เกี่ยวข้องยังไงเราก็ต้องเอาตัวเราให้รอดก่อน ก็เดี๋ยวผมจะเอาลง Facebook เพื่อเตือนภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหน ควรระวังไว้ด้วยนะครับ กลับบ้านกันครับผม นี่นะที่ผมบอกว่า ผมไปลงบันทึกประจำวันมานะครับ นี่ครับใบลงบันทึกประจำวันมาครับผม ว่านี่ครับว่าด้วยเรื่อง ไม่รู้ว่าผู้หญิง เจ้าของเฟซมีตัวตนจริงหรือเปล่า หรือเป็นมิจฉาชีพนะครับ ได้ทักเข้ามาผมว่ามีเพื่อน ในเฟซผมได้ไปยืมเงินนะ แล้วก็เหมือนแบบให้ผมยอมรับว่าผมเป็นญาติบุคคลคนนั้น แล้วก็เอารูปผมไปประจานนะ หลักฐานมีหมดนะที่ผมคุยนะครับ ผมก็เลย ไป ลงบันทึกประจำวันไว้ว่า ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับ เงินใครก็ ไปตามกับกับใครใครเอาไปก็ไปเอากับคนนั้นเองนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวข้องหรือถ้าเกิดเขาไม่ได้เอาไปจริงๆนะ ถ้ามึงเป็นมิจฉาชีพนะ ก็ตามนั้นนะครับ ก็แจ้งความไว้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ายัง ประจานรูปไม่หยุดไม่หยุดโพสต์ประจานนะครับ ก็มึงเตรียมตัวเลยนะครับ จะดำเนินคดีตามกฎหมายว่าไปตามขั้นตอนนะครับผม